รัฐบาลเดินหน้าแพ็กเกจใหญ่นะคะ กระตุ้นท่องเที่ยวปลายปี เปิดมาตรการลดหย่อนภาษีรีโนเวทโรงแรม ดันสัมมนาภาครัฐทั่วประเทศค่ะ นายสิริพงษ์อังคสกุลเกียรติโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยนะคะว่ารัฐบาลเตรียมเปิดแพ็กเกจใหญ่กระตุ้นการท่องเที่ยวช่วงปลายปี เพื่อเป็นการกระตุ้นการใช้จ่ายและส่งเสริมการท่องเที่ยวในประเทศโดยมีสามมาตรการหลักครอบคลุมทั้งประชาชน ผู้ประกอบการและหน่วยงานภาครัฐค่ะหนึ่งนะคะมาตรการทางภาษีเพื่อกระตุ้นท่องเที่ยว รัฐบาลอนุมัติสิทธิลดหย่อนภาษีสำหรับค่าใช้จ่ายด้านการท่องเที่ยว โดยท่องเที่ยวในเมืองหลักหักลดหย่อนได้หนึ่งเท่า ท่องเที่ยวในเมืองรองหักลดหย่อนได้ หนึ่งจุดห้า เท่า เริ่มใช้ได้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคมถึง สิบห้า ธันวาคมนี้ หักลดหย่อนได้สูงสุดไม่เกิน สองหมื่น บาทต่อคนค่ะ ใช้ได้กับโรงแรม ร้านอาหาร สถานที่ท่องเที่ยวและสถานบันเทิงสอง โครงการเร่งรัดการจัดประชุมสัมมนาภาครัฐค่ะ ทางรัฐบาลเร่งให้หน่วยงานภาครัฐ รัฐวิสาหกิจ และองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจัดประชุมสัมมนาในประเทศภายในเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เพื่อสร้างเม็ดเงินหมุนเวียนในท้องถิ่น พร้อมกับเปิดโอกาสให้บริษัทนิติบุคคลนำค่าใช้จ่ายในการพาพนักงานท่องเที่ยวในประเทศ มาหักลดหย่อนภาษีได้ด้วย และสามมาตรการสนับสนุนการปรับปรุงโรงแรมและที่พักให้สิทธิผู้ประกอบการโรงแรมหักค่าใช้จ่ายในการปรับปรุงอาคารและสิ่งอำนวยความสะดวกได้สองเท่า โดยเน้นสนับสนุนเมืองรองเป็นพิเศษ สามารถใช้สิทธิ์ได้ถึงมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า การปรับปรุงครอบคลุมการติดตั้งเครื่องปรับอากาศ ระบบโซลาร์เซลล์เพื่อลดต้นทุนพลังงานและระบบบำบัดน้ำเสีย เพื่อเพิ่มความยั่งยืนด้านสิ่งแวดล้อมทางด้านของนายสิริพงษ์ได้กล่าวเพิ่มเติมนะคะว่าทีมเศรษฐกิจของรัฐบาลยืนยันว่าทุกนโยบายที่ออกไปจะต้องคำนึงถึงต้นทุนและผลตอบแทนต่อประเทศอย่างรอบด้าน ไม่ใช่แค่การออกนโยบายเพื่อสร้างกระแส แต่ต้องชี้ให้เห็นชัดค่ะว่ารัฐจะสูญรายได้เท่าใด และจะได้ผลตอบแทนกลับมาในมิติใด ซึ่งตัวเลขเหล่านี้นะคะผ่านการวิเคราะห์โดยนักวิชาการและผู้เชี่ยวชาญแล้วค่ะ